กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นกระจับ กระจับเป็นพืชน้ำชนิดหนึ่งที่มีลักษณะรูปร่างเป็นกระเปาะแข็ง รูปทรงคล้ายกับเขาควาย ภายในกระเปาะแข็งจะมีเนื้อสีขาว มีรสสัมผัสมันๆคล้ายถั่ว นิยมนำไปต้มเพื่อรับประทาน สำหรับผู้ที่ฝันเห็นกระจับ หรือฝันว่าได้กินกระจับ คำทำนายฝันได้ทำนายเอาไว้ว่า ให้คุณระวังตัวในเรื่องของอาหารการกิน เพราะคุณจะมีปัญหาในเรื่องของระบบทางเดินอาหาร และจะทำให้คุณเกิดเจ็บป่วยเอาได้ ในช่วงนี้ควรระมัดระวัง เลือกทานอาหารที่ไม่แพ้ ดูแลเรื่องความสะอาดของอาหาร แล้วก็ไม่ควรทานอาหารอะไรแปลกๆ หรืออาหารที่คุณไม่เคยกิน หรือไม่เคยลิ้มรสมาก่อน เพราะอาจจะทำให้แพ้หรือเจ็บป่วยได้ อาจจะหนักถึงขั้นต้องล้มหมอนนอนเสื่อ ต้องนอนโรงพยาบาลได้เลยนะครับ เลขมงคลสำหรับเสี่ยงโชค ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นกระจับได้แก่ 34 43 234